เลยพี่ชายเนาะเอาเนี่ยขายาวเลย กะปิครับ กะปิอย่างดีครับ ตาแม่ปณีและประนอม พริกแกงครับผม ลงไป เดี๋ยวเรามาทำแกงคั่วนะครับ ใส่ร่มๆนะครับ จะน้ำเดือดครับผม
ใส่หางกะทิก่อนนะครับ
<laughs> แกงคั่วปลาไหลครับ ต่อไป มดมันมาไวนะผมว่า
ไว้หน่อย
ไม่เป็นไรปลาเราสด
ใส่เกลือนิดหน่อย
แล้วก็ผงวิเศษนะเกลือ นี่ครับ ของแท้ครับ หมดซองเลยครับ <laughs> นี่เราใส่ผงวิเศษครับ ใส่หมดเลยเดี๋ยว <laughs> บ้ายอเลยแล้ว อร่อยแน่นอนครับผมวันนี้ใส่ผงวิเศษ
หมดถุงเลย
หมดถุงเลย
ใส่นิดเดียว
ครับ
แต่มันนั้นเป็นอะไรเสื่อมเลย
ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็หมดถุงเลย <laughs> น้ำตาลนิดนึงครับผม
น้ำเชื่อมตายหลัง
นิดเดียวครับไม่ต้องมาครับ
รอน้ำพุ่งแป๊บเดียวนะครับ
นี่นะครับ
แก๊สเราแรงครับ
ไม่ปรุง เดี๋ยวมัน
ต่อไปเราจะใส่ข่านะครับ
ว่าก้าวไว้รุ่นนะ
นี่ครับ
ก้าวไว้รุ่น
ค่าได้ปานนี้เก้าหน
ก้าวไว้รุ่น
<laughs>
ก้าวไว้รุ่น
ครับ ขาวัยรุ่นนะครับ ขาเด็ก ขานี่คือขาอ่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับน้ำพุ่งครับ นี่ ข่าอ่อน กะทิสด พริกแกงเด็ด
แล้วก็ใส่ปลาที่ก็ไม่รู้จัก
<laughs>
ปลาเลยอ่ะ
อะไร <laughs> อะไร
ที่ตัวมัน
สองครับวัตถุดิบของเรา
นี่ครับวัตถุดิบโอ้โหสดๆนะครับ ปลาไหลครับโอ้โหไปแล้วครับ สดไม่สดดิ้นดิกๆครับผม ไปครับ
กินทั้งหมดเลย
มีโปรตีนมดนะครับไม่เป็นไรครับ การันตีปลอดภัยครับผมมดกินยังได้ครับ
ก็เพิ่งมาครับ เอาเลยครับตอนนี้ครับ นาน้อยเดือก็ไม่จ้องมันเนี่ย
ไปคูดเร็วไปคูดเอาเร็ว
นุ่มไปคุณยัง
สุดยอดครับผม
ซูมไปหน่อยซูมไปหน่อยครับซูมไปหน่อยครับ
ซูมซูมครับซูม โอเคหลวงจงก็หลวงจงครับผม เอาชัดๆเอาแหลมๆ ข้าวไข่กุ้งนะครับแป๊บ
มาครับพี่น้อง มาครับ แกงก็ได้ใส่ใบชะพูกับอันนี้ กันมาเอ้ยกันมา เส้นกับเส้น เลือดบุดบุดชุดไม่อยู่ เลยตัวแต่นั้นวันนี้ ชิมไม่ต้องห่วงนะครับ หัวดี
อืม
ใช่ดียัน
ครับผม
เอ๊ะมันนะ
เกลียดเก๋ ขีเตอร์ทางนั้นครับไม่ต้องห่วงครับ
ครับตอนนี้คีเตอร์2เครื่องครับตอนนี้
ปลาไหลครับปลาไหลใช่แล้วครับพี่
อืม
เอาครับ
ใส่หมดไหม
ไม่ต้องมัดครับ
ยางตกจะเร็ว ตกจะเร็วยาง
ครับเติมหัวกะทิครับผม
หัวกะทิครับ
ใช่ไหม
ได้เลย
นายางอันนี้เนี่ย อาจารย์
นี่ยัง
เบิ่งป้านี่ข้าวกลองมาเลย
แม่พี่หมอ
นั่นไลฟ์สดในวิดีโอครับมา
บูตานุ่นได้ยินเลยเดี๋ยวเป็นเรื่องราว
ไปได้พี่นี่ลาพักผ่อนลาพักผ่อนนะ ได้ยินได้ไหมพี่ ลาพักผ่อนแล้ววันนี้
คิดได้แล้วของคนนะครับ
นี่ไม่ผือครับลาพักผ่อนครับผมได้ครับ
เดือดปุดๆจุดไม่อยู่ พี่หมอ เลยแต่นั้นบองบอง หมายไม่เล้งได้
ยอดครับผม
ใช่ได้ไหมยัน
ใช่ครับ
<laughs> ต่อไปใบชะพูครับ
นี่ครับพระเอกของเราครับ พระเอกของเราครับ
ครับใบชะพู
ใบชะพลูอุ้ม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  เอาละครับ สวัสดีครับวสยอครับ
<laughs> ยืนหน้าบ้านหน่อยนะครับวสย
ครับ จากคนนี้ไหมครับ นี่ อันว่า อะไรอย่าลืมนี่ว่า ไม่พูด
คืออะไร
เบิดขวด ไม่ต้อง เกะ ใบอันเดียว ใบคูดนั้น ร้อยลาว บังผ้าร้อยลาวขึ้นมา ตาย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 
เอาไอ้สมุนไพรวังพามานะ
กี่โมงเดี๋ยวเราแกงเต็ดนี่เราใหญ่ๆเลยนะ
<laughs>
เมื่อกระดกรูอย่าลิ้น อาจารย์เมื่อกระดกรูเลย
เพื่อนเล็งอยู่แล้ว
ร้อยลาวได้หวานเรียบลากัน
<laughs>
ใช่ครับเดี๋ยวได้ให้ครับไปตรงนู้นครับ นี่ครับ
ใส่ใบกูดครับผม
ใส่ใบกูดครับ
เพิ่มความหอมครับ
ผมความหอมครับไม่ต้องเลี้ยงครับ เด็กใหญ่ใช่ก่อนได้จังหวะ
เต้นดูไหม มาเต้นเนื้อ
ฮะ ไม่ใช่
เต้นไม้นี่
ใช่ กี่โมงเดี๋ยวรับอยู่ลาเดี๋ยว นี่ครับขีบใส่ครับเดี๋ยวเลยครับนี่ครับ ตึ้งเกินไหมตัว
ไม่รู้ไม่ชิมเดี๋ยว
ได้กินได้ไหม
ชิมได้นะ
หม้อจวนกำลัง
เอานะ
ชิมเหรอ
ถือก่อน เดี๋ยวช้อนมาให้ <laughs> เฮียเต้สองเครื่อง
นี่ครับต้องเครื่องกับปีเตอร์ครับ
เฮียเต้สองเครื่อง
ไม้กับไม้กับไม้ไม้ไม้สักถุงสักถุงเสียส่งวังพาเดี๋ยวว่า โตกูจัด
ชิมครับชิม <laughs> ดูเขากำลังชิมอยู่ได้ไม่ได้ครับผม
เป็นไฟอะไรอย่างนี้นะเด็ก
ไม่มั่นหรอ
ใส่หัวอีก
ในนั้น
ไม่มั่นหรอ
ใช้ได้ไหม นะ ปกติใช้ได้ไหม
เราใช้ย่างทีมากได้ไง
ต้องเปลี่ยนเปลวสาใบบัวมา
ได้อย่างนี้ไม่ต้องใช้อ่ะ เด็กเก่งไรโอ้เก่งไรกับตกลงเก่งไรกับ นี่ครับละ ไล่เตะไปตรงนู้นครับ ไม่มีไล่ปลอมครับเลย ซาบับมาเลยซาบับ นี่ ถึงชิ้นได้นี่เรามาเอ้ย ได้เลยออก หน้าหม้อจังวันนี้กับเกมดีนะวะ ใส่อะไรอีก
ไม่มันจริงอะ ใช่ป่ะ
เออ
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือมันเหรอ
เออ
เค็มแต่เดียว
มันเค็มเลยไหมนี่
เค็มแล้ว
ถ้ามันเค็มเลยไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันไม่ค่อยมันนะ
เขาโลเสี่ยเอครับ ไม่ใช่เสี่ยกิจ ไอ้ยา เสี่ยเอ เสี่ยเอซื้อมาตั้ง 5 ขวดต่อเดียว ฝนตกไหมวะ มีหม้อวันนี้ แต่มันซื้อมา 5 ขวดต่อเดียว
นาวาตก
ม่วงป่ะ นาวาตกลาวคน ได้นะ เดี๋ยวมันอย่างนี้ ใส่เทอยู่ใส่ เดี๋ยวมันออกนี่ ไอ้หนูหาง มือหาง มือ
โอ้ย เรื่องหนูว่าไงมันเนี่ยเดี๋ยว
นั่นแหละ หางกับทุ่งใหญ่ มานั่นเลย ต้มน้ำหมาก มันนี่
ใส่เกลือเลย ทำไม่กิน ใส่เกลือมันกินเลย
ใส่เกลือใส่มันคืออะไรวะ
ไม่ ถ้ามันมันไปเลย ทุกเค็มมันต้องมันๆ เหมือนมันกินเดี๋ยวมา อย่างนี้ ใส่ช้อนนึงโรยเกลือในช้อนแรกที่ ไม่ต้องใส่ในนั้นเลย นั่นน้ำจิ้มมันไปจิ้ม
ทดสอบ
แต่จะได้มันกว่านี้ อันนี้นะ เป็นยังไง เป็นอย่างนี้จ้ะ ทีนึงคนก็จับไม้มือเร็ว นี่ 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 ดี ดี ดี
กิน
กิน
เหมือน เหมือน เอา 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 นั่นเลย มันเป็นนั่น โอเค